พี่น้องกินพันปลาน้ำกันปลาตัวนี้เ,น,เนี่ยกระปุกได้ผัก ักใสซะกระปุนใส,สะปานาบตนนบท<อ>ีปานาบบ,บนั่งอ,องผิดเลยนะพนะักก็ลุงไว้ลุ่มม,มันเขาจะนีนะกระปุกใน <ำ S 2> ดอได้ทุ่มมามาพ่้อกินนเมากินปกระปุกมากินเขาน้กันเด้อนะพี่บอกแม่พี่น้องเอแกงใบเป็นสนกพี่น้อง เสียบเสียบนุ่มกันเสียบเสียบได้พ่ดเม่พี่น้องเลยค่อยเว้าวได้ค่คอยเว้ากินเสียบเขาต้องค่อยเว้าได้ <c ười> ดย่าเมนดอกบอกคอยก็ได,ด้สวัสดีสวัสดีพี่น้องมากินเข่าเด้อปลาเผาปลาเผาปลานิน่งชื้อมาใหม่ๆเอากินตุจ่มเจลวข,ขนน้อยเองทำเจลเอาตังน้อยก่อนเลย นั่งตังนหมดเลยเชิญเชพเชิญเสเชิญสชิตัน,นคือจะก,กินพันปลปามชดชดปามชื่อมากวันนี้แหละไปสนามบินนั่นเหมือนว่าเอาน่ะเบิงรงคลิปแล้วพี่หนังด้วยติดตามเิึงคลิปด้วยมี3้คลิปลงไปแล้วไปสนามบินไปชมลูกสามเมอร์เมอร์คลิเขา้าน้ำกันพ่อแม่เลยเนาะมันพัก ซาเลเน่เด้๋ยว่าพักมงค้างเด้ออัเกเจียบตุก็มมีเจีบยบด้าสเศษมือนหนอนหอนปิีงหอนหเลยกินร้อนซ้อนกลางแกงคิวกลางสุดจะนี่เลยเนี่ยเป็นประเทศเบอรเนเ่ยอ่ะประเทปินาใสยนไปเห็นอยู่ป่ะทีเห็นววเลย โอเคอย่าลงไทยลงเบิกพ่อแม่พี่น้องสีเห็นแจ้งอยู่บนเรือจังใดลองเบิกสักคนพอไผยดอกลงบไปซื้อตอกยาวมาใส่ข้าวหน,นึง่งตอนหนึ่งปีหนี่งผลนะีหน้าไม่ใช่นะไผยนั่งเลยนะที่ไปยังไหนขี่เต่าเหรอวันนี้ดอกไผ่ท่ง Nè cọc có Banah, nha. Ừ. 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 ba. À? Ti uhm, Đi ăn ba. Ti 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 ba. Ừ. ba. Ti ba. Ti ba. เีเ่นปลพักสลัดต้นพักสลัดแน่ซื้อมาจะขอจักดอนบ่หูได้มาแจักดอนยังไปทางเหนบ่ได้ละเอาไปน่งมาซืออือแซ่บมสนุกแกงวายสนุกแกงหนุสบายแกงไายสนุก เ็นมักยีเดอกเนี่มักขนนเป็นมกัก,น,มก,น,น,มกนี่เละฟักพันนี่นะพันในชุดเหยาะลางม้ับขึ้ันอตหคืคอเฮ้ยอน่างได้บอลน,นั้นาหอนทำนี้ยั่โตๆพี่น้อง ของแซบมันต้องหอนนิดนึงพ่อแม่พ ah <laughs> <Gülme. S 2> ี่น้องฮอนหอนร้อนโดนมาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยก็ต้องเจ็บๆก็ต้องขั้นขั้มยิ่งใหญ่เลยขั้นขั้มยิ่งใหญ่ตัวตัวปลายังใหม่อืปลาบปวดอะ นั่งกินจนอยู่โต๊ะเวลานางเปลี่ยนที่นั่งแล้วพี่น้องเปลี่ยนที่นั่งใหม่ย้อบอลนี่มันหมานเนาะหมานคนกดไลค์กดแซ่เนาะเขาได้นั่งแต่บนเก่ายามนี้มันมัจโบคอยมีบนนั่งหลายอกเพราะว่าโตนั่นก็มีต้นไม้ใช่ก็เลยบมีบนนั่ง นางก็สิแหละแต่ซามันเป็นเสมอเนาะพี่น้องเนาะถ้าเป็นอ็องอองยุบออกเลยนะวางเด้อตกซาเป็นคนมากินปลาเพิ่นบากินปลาเพิ่นกินกแคปปิ่งตักงัวนนะตกซาวคนน่ะปลาชุดๆพ่อแม่เป็นน้องชินข้าวช่วยปลาใหม่ๆเนี่ยพี่เขาข้าวเก็นมันละข้าวคั่วให้ Uhm. Không có này này, này. Phát vài bát nhai nhai thì nó đi Phát hồn Làm rồi Làm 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 บดมันติดบน้อ่มักินน้ำเกอพี่น้องเ้อกินไปเ็บเสโดนนะผ่านขปุนมันนี่ยผ่นเมืยงปลาขระปุนใชคใหญ่ๆเื่อจดดอนซื้อปลาก็ในสิบสี่ดอนช่องตต้นนั้นสามสาม็บอกเลยให้ตัก็บมืออันนั้นนะะต้นนั้นสามสิบเอ็ดดอนสองโต ตีบ <c ười> ือสามสิบเอ็ดดอนตัวนึ่งอันแตนหนึ่งนะแตนนี่สิบสี่ดอนตัวแตนแพงกว่าเนาะปลามันแพงปลามันแพงแพงกับว่เป็นยังซื้อมากินพี่น้องมาเลเซียเนาปลายเนื้อคุ้ยกินอยากลองเบิ่ง มันแปลกๆอีกลองเบิงอรนแซบหมือนเนาะอ่ะคือลายเข้าคายก็คือปลาปลาหน้าว่านเ่าน่ะแต่ว่ามันอัดทีดำนิหนึงที่ดำดํนิดนึงอันโตมันนะ ก็ได้วลาลอกบึงดูผ่านี่ยเห็ดลาเห็ดกอยขึ้นเสะปจะนักอลาวมาเห็ดลากินอยากก่อยกินจะนอกพี่น้องปี่งกินซื้อมาโอ้ยไปซองเดือนนี่ไปซองเดือนซื้อของกินนะเดือนไไปช่องโมเมนเบนไดไหะ ผมไมไก่คนไหนมน้องจะชื่อมารายเบ้อจาหนอยชานหรอได้ปลาชีโตเนปลาชีโตกับไช่มูช่องแจล่ะจะไรตักแต่ยังไหนล่ะ ต we ้มขนมโดกเนี่ยเสียบสะบนละข้าวปุ้นนี่แหะซื้อมาน่อข้าวปุ้นเบิดกินข้าวปุ้นกระชิบห่อหมากอันนั้นหมากใหม่แพงหมากอันเอียงหมากมุกกรอนหมากมุกกรอนสีสามหน่วยตกอยู่สามสิบดอนบนได้ปลาเนี่ยปลานองแหน่เลยวันที่คิวนะโอเคอามัดไ มันไนอยชิยนมันน้เข้ามาป้านี่นีล้านื่นั่น,น,น,นจักแต่แต่ปลา,าน,นี่นี่กินไมนะะกับมเวอร์ฮกับมากกินปีงกินได้ลากิยูงหูตัวไม่ตัวเข้าเห็นโมชีนมันขาวดีเปิ้งตามตาม,มันไม่ตามันนั่นนะโอเคตัวเป็นกิมมีครับ่อแม่พเปน้องของบัวเ,เป็นมวยข่า ว่าอาจเป็น่ยนี่หยเอยวาจะตายตัวเขาอัน่วไว้แล้วอืมจังหวเหมือนกุ๊กหนุกจุมเลยมาถึงกันสะทิษซะแลวปีกมันหอนนี่ยสบพี่น่อง ซื้อมามาให้ดูซื้อของกินในดูแน่มันก็นอ,อยู่เไดาเอายังไงหรอกก็ซื้อแป้งแน่แม่ก็แป้งกระ,ะเป๋าแป้งข้าวปุดนแน่นวก็แป้งข้าวเปียกแน่ แช่อะห่อหนึ่งมันกับชองห่อกะหารอนนลยมันกับแพงฉันล่ะช่องห่อกะหารอนเลยดิน้่งกะทิปข้าวเอแน่แล้วกันนี่ยังแน่ซื้อมาน่ะพอดีเต็มโดดอ่ะน่ะมัดใหม่มากินแน่มามาเอเชียแล้วก็ซื้อมากิน คือพระพระขันสมในพระก,กาศกาเตมี หาวขนาดอะไม่ได้หนาวขนาดนีโน่ไปิตกอีกอย่พี่น้องงานพี่น้องก็ตกอยู่เนาะจีโน่เนีะตอนนี้ลง,ง,งไล่เถือ 6, ถ่อนอะไรเลยสอาเถื่อนเลยดงอ่ะดงเปลวไล่าะมนลมเดี๋ยวี้แหันหนาวเนาะ ตกลงมาแล้วก็มาล้มอีกขนะนะ้าไ่ดีเดี๋ยวโตโต,ตยินโจยๆกินพั้นปลามือนก็มาตัดตลาดนั่นแหละตลาดอเอเชียอะมีกบเบิร์ดเขาพูดว่าเป็นดาวูา่บโต๊ะมันจะวะโอเคอยวะบัวได้ไทยพี่น้องเบิรงในตลาดอันนี้จะละประเทศ มันหลายประเทศเลยเป็นเป็นอันเช็คเซนเพราะเช็คเซนมันเนาะของไทยของอินเดียของขมินของของกาหลีของจีนของเหรียดของอเมริกาของแม็ก Ta lạc nha y này tuk tạp. bớt thuộc nha Như Pitypay nào, Bây con khoai khoang mang. Ayy anto đại thang. Niay thịt thang bay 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 ข้าวสับหน่าสิบก็จะเอาข้าวเน้อนีเบิดขปุ่นข้าปาดมีเบิดอยู่หันไปเอาคอยเด้อสมัครผมอากินดูอะไรคอยๆกินนานบอกฮะจับจามจับจามพยัญชน Mm. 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 Toán thì tôi kênh chết đòn ชองตัวที่จีดอนปนพี่น้องกินมหม่เบิดสามหมากนะช่องหมากสมากบางมั่ก่นะแพงด้วยพี่น้องตัวสีแดงนะสีสีหมองะ ชื่อมาซ้ำหมาอกซานคนพ่วกันบอกกับบอยดี่ไปดอกไปส่งลูกสาวไปยุโรปิดตู้เย็นไปเดี๋ยวนี่ยกำลังเข่าขพลัง พลังประมาณชิบโมงชิเวโมงจนจะหดเทือน,น,นทัานาทีสิบหกอะโอเคกินนอกจอแส่พี่น้งองอะจอมเแ้นเสือ้อกอนจืดหลากกันได้อยู่ดีมีแห้งพี่น้งอง เดิมกไดไลค์กดแชร์กดติดตามน้พาพี่น้องเด้อเพื่อบัได้พลาดคลิปปืนเด้อย่าลืมมันไปอีเดน,น่าเด้อไปส่งลูกสาวอยู่สนามบินบอนสนามบินในไทยฮูย้ไทยอันคลิปมาเบิ่งอยู่สองสามคลิปพี่น้องอย่าลืมติดตามน้าพี่น,น้องเด้อใครกำลังใจมั้ยคลิปสามโอ,อสปาดี้พี่ใหม่ <c oughs>